ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นรอกของ Daiwa นะครับ Daiwa รุ่น Super Sport SS 800 LBX ครับเป็นรอก แบบเบรกคันโยกแบบนี้นะ เป็นรอกสไตล์อิโซครับ ก็สภาพ ใช้งานได้ตามปกตินะครับก็ริ้วรอยก็ตามที่เห็นเลยครับ นี่เบิ้ลเลย อ๋อนี่ ก็ริ้วรอยประมาณนี้ครับผลิต นะ Japan ครับสติกเกอร์ทับอยู่นะ โลโก้สวยดีครับอยู่ครบทั้งสองด้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะริ้วรอย ก็หมุน นี่ครับเป็นรอกแบบถ้าคน เคยเล่นจะเข้าใจนะเพราะว่า รอบ โรเตอร์มันจะ นำหน้ารอก ประมาณนี้นะ การแขนย้อนกลับทำงานปกติครับ ก็เวลาปลาลากปลาดึงโรเตอร์มันจะหมุนย้อนนะครับ ถ้าหมุนย้อนก็คลิกเสียงก็จะดัง แบบนี้นะเวลาเราเบรกเราก็มาเบรกตรงนี้ครับ ก็ค่อยๆเลียไปครับ นี่ครับเบรกอยู่จึกเลยนะเดี๋ยวจะลอง เนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถปรับ ตรงนี้ได้ครับ ปรับให้มันฟรี หรือให้มันหนืด เวลาปลาดึงครับ ตัวนี้หนืดมากเลย นะครับสามารถปรับได้นะ ก็ ระบบทำงานก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ สปูลไม่สามารถหมุนได้นะครับเพราะว่าเป็นรอกแบบนี้นะก็จะถอดได้ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นรอกโบราณรอกเก่ารอก คลาสสิกเลยครับ แขนก็สลับซ้ายขวาได้ครับ ขนาด สปูลนี่น่าจะเป็นเมกะไลท์นะครับ body เป็นโลหะครับ ขนาดก็ประมาณเบอร์ 2,000 ครับ ลวดลาย เดี๋ยวดูขนาดจุดสายนะครับ ประมาณนี้ครับใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ กดสั่งซื้อในเพจส่งฟรีครับ